สวัสดีครับเพื่อนๆเนี่ยครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูต้นพันธุ์ทุเรียนอีกแล้วนะครับผมทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับกิ่งกระโดงทรงสวยๆเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นไซส์นิยมนะครับผมไซส์นิยมก็คือเป็นไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับผมของเราก็คือไซส์ ที่เราขายอยู่หน้าร้าน100 บาทนะครับผมกิ่งกระโดงทรงพุ่มสวยๆนะครับผมต้นอ้วนต้นโตต้นตรงอยู่ในถุงเบอร์6x12นะครับผมเอากำลังสวยสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับผมแรงต้นแน่นอนนะชุดนี้ถ้าใครได้ไปปลูกนะครับผมนะก็ เป็นทุเรียน รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่นิยมปลูกกันมากนะครับเพราะว่า1ครับมันจะแรงต้นนะครับ2ก็รากไม่คดรากไม่งอนะ3เป็นทุเรียนรุ่นใหม่ที่ กำลังเจริญเติบโตนะครับผมนะก็เหมาะสำหรับการลงปลูกได้เลยนะครับผมนะสูงประมาณ90เซนติเมตรนะ90บวกลบนะครับผม สูงสุดก็1เมตรโดยประมาณนะครับไซส์นี้นะครับผมก็สวยสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนะ แข็งแรงแน่นอนครับผมชุดนี้นะครับผมที่ร้านของเราครับร้านส้มป่าเด็งพันไม้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อเอกพันไม้ได้เลยนะครับผมนะเพื่อนอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มีการส่งนะครับผมทั่วทิศทั่วไทยเลยทีเดียวนะครับผมนะถ้าเพื่อนๆอยู่ใกล้ๆก็มาดูได้นะที่ร้านส้มป่าเด็งพันไม้นะพิกัดของเราตั้งอยู่ที่ 2/1 หมู่ 6 ตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมนะฮะโทรติดต่อที่เบอร์โทร 089-807-9761 นะครับผมนะฮะต้นทุเรียนเราสวยงามตามนี้เลยนะครับผมนะวันนี้ก็เน้นไซส์นี้นะให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับจริงๆนอกเหนือจากไซส์นี้เราก็มีสูงสุดติดสแลมเราก็มีนะครับผมนะแต่ว่าวันนี้เราอัปเดตมาไซส์นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆก็สอบถามกันมาเยอะนะครับผมก็มาดูกันก่อนนะครับทุเรียนไซส์100 บาทเป็นแบบไหนอย่างไรก็ตัวนี้นะครับหมอนทองไซส์100กิ่งกระโดงทรงสวยๆนะครับ นี่กำลังแตกยอดแทงยอดสวยงามตามนี้เลยนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับไซส์100ก็ประมาณนี้ครับเหมาะสำหรับการลงปลูกได้เลยนะครับผมนะเพื่อนๆสนใจก็ ทักทายสอบถามกันได้นะครับผมนะฮะ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ถ้าสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอกพันไม้ด้วยนะครับผมนะและคลิปต่อไปเราจะมาถ่ายทำสายพันธุ์อื่นๆให้ดูกันอีกนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมนี่บรรยากาศหน้าร้านของเรานะฮะร้านส้มป่าเด็งพันไม้นะฮะอยู่ติดถนนใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็ต้นพันธุ์แล้วก็มีมากมายหลากหลายเลยทีเดียวนะครับผมนะ โอเคครับคลิปนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ